สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม เช่นเคยครับ ใครยังไม่นอนนะครับ <coughs> วันนี้มีมาแบ่งปันกัน 3 ชิ้นแล้วกันเนาะนะครับผม ไม่ใช่ 2 ชิ้นกับ 1 องค์นะครับผมนะ เดี๋ยวชมกัน องค์นี้เป็นทรงเจดีย์นะครับผม ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เนื้อเน่าๆเลย นี่ เก่านะครับพระเก่า เนื้อเน่าเลยนะครับ ด้านข้าง สภาพใช้มานะครับ แต่พระไม่มีซ่อมนะครับ พระไม่มีซ่อมนะ ช้ำๆหน่อย ด้านหลังเนี่ย มาจานทีหลังนะครับ นี่รอยจานลึกมากเลย เข้าใจว่าน่าจะให้พระอาจารย์ที่เป็นเกจิอาจารย์ทั้งหลายนะครับ จานให้นะ ฮะเจ้าของอาจจะห้อยนะอาจจะใช้ แต่ว่าซื้อพระมา แต่ว่าไม่มั่นใจว่าแท้เก๊นะครับ เขาชอบส่วนตัวนะ เขาก็เอาไปให้ ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือจานให้นะครับ ลงอักขระ อย่างนี้คือมีดีนะครับ มีดีเลยนะครับ คือใช้ได้เลยนะ มีอักขระก็คือมีการ ทำพิธีแน่นอนนะครับ นะฮะ เวลาจารย์ก็ ต้องมีการเสกเป่าคาถานะครับผม เนี่ยฮะแปลกดีนะครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับผม เผื่อใครชอบนะ เปิด 3,000 พอนะครับนะใครอยากได้ไปใช้นะครับ เปิด 3,000 นะครับผม ลองดูนะครับ
พลตำรวจโทสรา
อันนี้เหลือครึ่งองค์นะครับ น่าจะเป็นทรงเจดีย์นะครับ เหมือนกันนะครับ
ชนตรอก
มีเม็ดขาวนะ
ต้นพบว่าที่เกิดเหตุ
ครึ่งองค์ เช่ามาแบบนี้เลยนะครับ
ที่เป็นโครงสร้างไม้และปูนจากไม้ส่วนจุดเริ่มเพลิงพอสันนิษฐานและสโคปได้แคบลงแล้วทางการสอบปากคำพยานที่เป็นนักท่องเที่ยวได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้
เขาเรียกมาแบบนี้เลยครับผม
และเชิญเข้ามาให้ข้อมูล
เอาไป 2,000 นะครับนี่นะครับเอาไป 2,000 นะครับ
ระบุว่าปรากฏ
2,000 บาทนะครับ เนื้อดี
กัญชาและกัญชง
เนื้อหนึกนุ่มดีนะครับ
ซีมากกว่า 0.2% เป็นยาเสพติด อาจไม่ตอบโจทย์ เพราะแม้แต่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนยังไม่สามารถทำได้
อันนี้ สวยครึ่งองค์เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหูปลาบ่าเกศโยนะครับ พิมพ์สวยลึกเลยนะเห็นไหมดูใบหูนะครับตั้งเป็นแท่งเลยนะ
มีมติเห็นชอบ
ครับเขาเรียกมาแบบนี้นะผมขี้เกียจแกะนะเผื่อใครเอาไปใช้เลย
ประเภท
ห้อยคอได้เลยนะเห็นไหมใบหูตั้งเป็นแท่งเลยนะ พาได้ลึกนะครับเนื้อดีมากเลย ได้มาแบบนี้เลยครับครึ่งองค์นะครับ ห้อยคอได้เลยเนื้อสวยนะครับเนื้อจัด นี่ฮะใครชอบทักมาขอรูปเพิ่มแล้วกันนะครับผม นะครับเป็นชิ้นส่วนท่อนบนนะครับ สมเด็จเกศโยนะครับพิมพ์หูปลาบ่านะพิมพ์7ชั้นหูปลาบ่า วันนี้ก็ 2,500 นะครับสวยนะครับนี่ ทักมาแล้วกันนะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับผมขายในเฟซบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่า YouTube เริ่มเงียบๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปลุย Facebook นะครับ กลับไปทำ Facebook เหมือนเดิมนะครับ ใน YouTube ก็ลงอาจจะลงนะลงเรื่อยๆแต่ว่าลงไม่เยอะนะครับ เพราะพักหลังใน YouTube จะ ซื้อกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ราคามันไม่ค่อยได้นะครับ ก็บางทีทุนมาสูงเนาะ ไม่ค่อยคุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดินทางไกลด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็จะไปลุย Facebook นะฮะกลับไปลุย Facebook เหมือนเดิมนะครับ YouTube ก็มีลงเรื่อยๆนะอาจจะลงไม่เยอะนะครับผม นะครับก็ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ลองดูครับชอบตรงไหนทักมานะครับผมนะฮะ ชอบตรงไหนทักมานะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ